กด redeem ไปได้เลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับเป็นโค้ด โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดลับจากแอดมินนะครับใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับย้ำว่าใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับเป็นโค้ดอะไรก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะสำหรับใครที่ดูในคลิปสั้นมาแล้วนะครับก็จุๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกในคลิปเลย นะครับแต่ก่อนจะไปแจกโค้ดกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่าเวลาพี่อัดคลิปเนี่ย ดวงจะดีหรือเปล่านะครับมากด random กด buy ไปเลยนะครับปุ๊บ ได้ผลผีมานะครับนี่ครับเป็นผล ghost นั่นเองนะครับไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเรียบร้อยมีน้องคนนึงเก็บไปละทีนี้ เรามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวพี่ขอเช็คผลผลผลขายก่อนแล้วกันว่า ผลมังกรเนี่ยใกล้มาหรือยังนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือผลมังกรยังไม่มานะครับแต่ว่าข่าวหลุดเนี่ยโอ้โหมาเต็มเลย นะครับเหมือนเดิมนะครับ in progress เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็คือยังปิดปรับปรุงอยู่นะครับยังไม่มาสักทีนะครับแต่ว่าน่าจะมาเร็วๆนี้แหละนะครับสงกรานต์แล้วก็แล้วนะครับผมก็คือยังไม่มาอีกนะครับสำหรับผลมังกร rework ใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยเขาก็ออกมาอัพคลิปนะครับล่าสุดนะครับเมื่อน่าจะเมื่อคืนหรือเปล่าหรือเมื่อเช้านะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะก็จะเป็นโค้ดมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาก่อนจะไปดูโค้ดกันเนี่ยสำหรับใครที่อยากได้ไก่ตันราคาถูกๆนะครับมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นเว็บจริงเลยลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับใครที่สนใจไก่ตันเก้าบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นไก่ตันศูนย์บาทหนึ่งบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไก่ตันศูนย์บาทเนี่ยเขาจะลงทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็ไก่ตันหนึ่งบาทลงทุกวันนะครับแต่ว่าจะสุ่มสุ่มเวลาลงนะนะครับตามที่แอดมินเขาบอกไว้นะครับแล้วก็จะมีไก่ตันหกหมัดตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับจาก สามสี่ พัน ไอ ดี นะเหลือสองร้อย ไอ ดี นะครับแล้วก็ จะมีไก่ตันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็คือซื้อปุ๊บก็คือจะได้รหัสสองรหัสไปเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของไก่ตันหกถึงเจ็ดหมัดไก่ตัน วี สี่ tier สิบ tier หนึ่ง นะครับมีหมดนะครับแล้วก็จะเป็นดาบสมอดาบคู่โอเด้งนะครับหรือว่าใครที่สนใจไก่ตันใน TikTok นะครับก็มีเหมือนกันนะครับก็คือกดอัพโปรโมชั่นราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทส่งฟรีมีปลายทางให้ทุกออเดอร์เลยเดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ตัดมาที่ Twitter ลิปอินดานั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่รู้ข่าวสารเรื่องของผลมังกรที่จะ rework ใหม่นั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีอัปเดตมาเยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้ก็จะเป็นจาก ทวิตเตอร์ช่องนี้เลยนะครับเขาอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ไม่แน่ใจเป็นเอฟเฟกต์ ของผลมังกร rework ใหม่หรือว่าจะเป็น skill ดง skill ดาบนะครับสามารถคอมเมนต์เดากันได้นะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในส่วนนี้นะครับเอฟเฟกต์ที่หลุดออกมาเป็นวงแหวนแบบนี้ นะครับอาจจะเป็นอีเวนต์ก็ได้หรืออะไรต่างๆนานานะครับว่ากันไปแล้วก็จะมีอัปเดต skill เรื่อยๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่อัปเดตสักทีนะครับก็ต้องรอกันต่อไปเรามาแจกโค้ดกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดใหม่ล่าสุดที่แอดมินเขาได้แจกมาในในคลิป เมื่อล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับใครที่ กลัวไม่ทันก็สามารถกอกลับดูได้นะครับผมก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับมาแล้วก็เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะแต่พี่ขอพิมพ์เป็นตัวใหญ่แล้วกันก็จะมีตัว S E A นะครับแล้วก็ T R O L L นะครับแล้วก็ I N G นะครับนี่ครับเป็นโค้ดนี้เลยนะ S E A T R O L L I N G นั่นเองนะครับมาเราใส่ไปเลยนะครับจะได้รู้ว่าเป็นโค้ดอะไรกด redeem ไปได้เลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับเป็นโค้ด exp คูณ สอง ยี่สิบ นาทีนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เลเวลขึ้นไวๆนะครับก็สามารถเอาโค้ดนี้ไปใส่ได้เลยหรือว่าใครที่ไม่อยากฟาร์มไม่เสียเวลาเนี่ยก็สามารถไปซื้อไก่ตันในเว็บ Red Shop ได้เลยนะครับแล้วก็ทาง TikTok เนี่ยก็คือตอนนี้ยอดขายบอกเลยว่าน่าจะเยอะสุดใน TikTok เลยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อเนี่ยสามารถไปซื้อได้เลยนะครับมีส่งฟรีมีปลายทางทุกออเดอร์เลยนะครับสามารถเก็บปลายทางได้แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสมาชิกใหม่ที่ไม่เคยสั่งซื้อของใน TikTok ก็คือจะได้ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับเราก็จ่ายราคานั้นเลยนะครับอารมณ์ก็เหมือนได้ฟรีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีคนได้เจ็ดหมัด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทมีคนได้เผา วี สี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทเยอะแยะมากมายนะครับใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวพี่แปะ ร้าน TikTok นะครับของ Red Shop เนี่ยไว้ใต้คลิปนี้เลยเนาะก็ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ